เก้า ข้อห้ามบน TikTok อย่าหาทำหากไม่อยากให้เขาโดนแบน อัปเดตล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบูบีที่ช่อง The Grab อีกแล้วนะคะ วันนี้บีก็จะมาแชร์ เก้า ข้อห้ามที่อย่าหาทำเด็ดขาดนะทุกคน หากไม่อยากให้ Account ของเราโดนแบน ก่อนเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้ค่ะ ใครที่ไม่อยากพลาดเทคนิคการตลาดดีๆโดนๆเนี่ย อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบีไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดเทคนิคดีๆที่บีจะลงให้ ถ้าพร้อมแล้วไปดูด้วยกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะทุกคนคือห้ามนำคลิปของคนอื่นมาลงช่องตัวเองเด็ดขาดเลยนะทุกคน เพราะว่าผิดกฎในเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์แล้วก็คอนเทนต์ที่ซ้ำกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นอันตรายต่อ Account ของเรามากๆนะคะ ช่วงแรกที่เราทำเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน แต่อย่าคิดนะคะว่า เอ ไอ จะไม่ตรวจเจอ วันหนึ่งเขาจะกลับมาย้อนดูคลิปของเราได้นะคะ ก็จะทำให้เรานั้นผิดกฎของ TikTok นะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือช่องอื่นๆที่เขาเป็นเจ้าของคลิปนั้นเนี่ยเขาสามารถกดรายงานช่องเราได้นะคะทำให้เราไม่สามารถที่จะอยู่ใน TikTok ได้อย่างยั่งยืนและยาวนานนะคะทุกคนก็คือว่าอย่างแรกเนี่ยถ้าเราคิดที่จะทำช่อง ไม่ว่าจะเป็นช่องสำหรับการรีวิวหรือขายของนะทุกคนเราต้องทำช่องของตัวเองค่ะทำคลิปที่ออกมาจากตัวเรานะคะเป็นแบรนด์ของเรานะบีเชื่อเหลือเกินนะคะทุกคนว่าถ้าวันนี้เราทำช่องของเราเรื่อยๆเราไม่หยุดนะคะ วันหนึ่งคนจะจดจำเราได้นะทุกคนและเราจะสามารถขายของของเราได้ค่ะด้วยความซื่อสัตย์สุจริตของเราเนี่ยแหละค่ะทุกคนเราค่อยๆทำไปขยันทำไป ไม่ต้องทำแบบทางลัดค่ะ ไม่มีทางลัดค่ะทุกคนค่อยๆทำไปนะ วันหนึ่งความยั่งยืนความถูกต้องเนี่ยแหละค่ะก็จะทำให้เราสามารถที่จะซื้อใจลูกค้าได้นะถ้าทำถูกกฎนะคะ ทุกคนเราก็จะสามารถอยู่ใน TikTok ได้นาน ไม่โดนปิดกั้นนะคะแล้วก็ไม่โดนแบน Account ด้วยนะคะ อันนี้บีฝากไว้เลยนะทุกคนว่าอย่าทำเด็ดขาดนะคะค่อยๆฝึกไปค่ะทุกคนไม่มีใครเก่งตั้งแต่แรกหรอก แต่วันหนึ่งที่เราไม่หยุดทำนะ เราจะเก่งขึ้นค่ะ ข้อสองนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะทุกคนคือห้ามกล่าวถึงชื่อแพลตฟอร์มอื่นบนแอป TikTok นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะคะ ไลน์ หรือแม้แต่เบอร์โทรศัพท์ของเราค่ะ หรือแม้แต่การบอกราคานะคะทุกคนอันนี้ก็สำคัญมากๆเลยคือ TikTok เนี่ยไม่อยากให้เรามีการพูดถึงแอปอื่นนะคะทุกคนใน TikTok เราอาจจะใช้ศัพท์คำว่าแอปส้มแอปฟ้าหรือแอปเขียวอะไรก็ตามแอปแดงเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราสามารถให้คนใน TikTok เขารู้ได้นะคะ ว่าเราอาจจะมีช่องทางอื่นนะ หรือเราสามารถติดต่อเราได้จากช่องทางนั้นช่องทางนี้นะคะ แต่ห้ามกล่าวถึงชื่อแพลตฟอร์มอื่นในแอป TikTok เด็ดขาดเลยนะทุกคน อาจจะทำให้ช่องเราโดนปิดกั้นและโดนแบนในที่สุดค่ะ ข้อที่สามอันนี้ก็สำคัญนะคะทุกคนคือห้ามใช้เพลงจากแพลตฟอร์มอื่นลงในแอป TikTok นะคะ แนะนำให้ใช้เพลงจาก TikTok เท่านั้นนะคะที่เขามีให้ โดยเฉพาะเพลงเชิงพาณิชย์นะคะ ทุกคนจะดีที่สุดเลยอนาคตหากใครที่อยากยิง ad หรือเราไม่อยากโดนแบนคลิปโดนแบนช่องนะคะแนะนำให้ทำให้ถูกต้องตั้งแต่แรกนะทุกคนก็คือใช้เพลงที่ถูกต้องก็คือเพลงเชิงพาณิชย์ที่ TikTok มีให้นะคะแล้วก็อาจจะตัดคลิปเปล่าๆมาเนาะแล้วก็ไปเพิ่มเสียงใน TikTok เอานะคะ ไม่แนะนำให้ดูดคลิปมาแบบ copy paste นะคะทุกคนอันนี้ไม่เอานะ คือตัดคลิปมาแบบเปล่าๆแล้วเรามาเพิ่มเสียงหรือพากย์เสียงในแอป TikTok นะคะ อันนี้ก็จะดีต่อช่องของเรามากที่สุดค่ะ ข้อที่สี่อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ทุกคนคือ ห้ามมีเนื้อหาที่โป๊เปลือยในคลิปเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากในแอป TikTok เนี่ยมีเด็กเล่นค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นแอปของเด็ก Gen Z Gen ใหม่เนาะ ดังนั้นเนี่ยเขาจะค่อนข้าง strict มากๆเลยนะคะ คือห้ามเห็นการโป๊เปลือยไม่ว่าจะเป็นหน้าอกหรืออะไรต่างๆพวกนี้ค่ะ คือถ้าคลิปของเราเนี่ยมีนิดๆหน่อยๆเนี่ยบางที เอ ไอ ก็ตรวจเจอนะคะทุกคน พอตรวจเจอปุ๊บนะคะปิดกั้นค่ะ นอกจากนั้นก็คือส่งคำเตือนมาหรืออาจจะโดนแบนได้นะ ก็ต้องระมัดระวังมากๆนะคะว่าที่ในช่องของเราเนี่ยจะไม่มีการโป๊เปลือยนะคะ ไม่มีภาพต่างๆที่สื่อเป็นสื่อลามกอนาจารนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะ ข้อห้านะคะคือห้ามใช้เนื้อหาที่มีความรุนแรงสะเทือนขวัญในคลิปของเรานะทำให้เกิดการตกใจนะคะ หรือว่าทำให้เกิดความเข้าใจผิดต่างๆ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะทุกคนว่า เอ ไอ TikTok เนี่ยค่อนข้าง strict นะคะมากๆเลยนะในกฎต่างๆที่เขาได้กำหนดมานะคะ ดีที่สุดเนี่ยคืออยากให้ทุกคนได้ไปอ่านกฎใน TikTok ก่อนนะคะแล้วก็ทำคลิปที่สร้างสรรค์นะทำคลิปเชิงแง่บวกนะคะทำคลิปที่มีผลเชิงบวกต่อผู้คนดีกว่านะคะ ถ้าเป็นคลิปแนวนี้นะคะอาจจะโดนปิดกั้นแล้วเพราะว่าเป็นเนื้อหาที่ละเอียดอ่อนนะคะแล้วก็ไม่แน่ account ของเราอาจจะปลิวโดยที่ไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะ ข้อหกนะคะคือห้ามมีเนื้อหาที่สร้างความแตกแยกยุยง หรือความปั่นป่วนให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะคะในสังคมต่างๆ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะทุกคนก็คือว่าหากในคอมเมนต์นั้นหรือว่าผู้ติดตามของเราเนี่ยทำให้เกิดความขัดแย้งต่างๆนะคะ เอ ไอ ก็อาจจะมองว่าเราอาจจะเป็นต้นเหตุนะต้องระมัดระวังเสมอนะเวลาที่เราคิดเรื่องของคอนเทนต์นะที่จะไม่ทำให้เกิดความคิดสองแง่สองง่ามหรือทำให้เกิดความเข้าใจผิดสับสนนะคะก็จะทำให้ เอ ไอ เนี่ยมองไปเลยว่าเราอาจจะเป็นคนที่ทำให้เกิดต้นเหตุเหล่านี้นะคะแล้วก็ทำให้ไม่เกิดความสันติภาพในแอปอะไรต่างๆพวกนี้นะคะเขาก็จะมองเป็นภาพนี้ไปเนาะดังนั้นเนี่ยเราในฐานะคนทำคอนเทนต์นะคะเราก็ต้องคิดเรื่องตรงนี้ด้วยเนาะที่จะไม่พูดถึงประเด็นที่ละเอียดอ่อนเกินไปนะหรือทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ค่ะ ข้อเจ็ดนะคะทุกคนคือห้ามทำคลิปที่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของเราเองนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลบัตรประชาชนนะข้อมูลทะเบียนบ้านข้อมูลพาสปอร์ตอะไรต่างๆนะที่เห็นชัดเจนนะว่ามีเลขบัตรประชาชนหรืออะไรก็ตามเหล่านี้ค่ะจำเป็นจริงๆเนี่ยทุกคนเราจะต้องมีการเบลอคลิปนะคะหรืออะไรต่างๆพวกนี้แต่หลีกเลี่ยงดีที่สุดค่ะทุกคนเพราะว่ายังไง เอ ไอ เนี่ยเขาก็เป็นหุ่นยนต์เนาะเขาก็จะตรวจเจอข้อมูลเหล่านี้ได้นะคะดังนั้นเนี่ยหลีกเลี่ยงดีกว่านะคะที่จะเป็นคลิปของเราที่จะไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวใดๆนะคะ ข้อแปดนะคะก็คือไม่มีเนื้อหาใดๆที่ชวนไปลงทุนผิดกฎหมายนะคะหรือการลงทุนแชร์ลูกโซ่อะไรก็ตามนะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะทุกคนก็คือว่า เอ ไอ ของ TikTok เนี่ยค่อนข้างฉลาดนะคะแล้วเขาก็รู้ว่าเนื้อหาต่างๆเป็นแนวไหนอะไรยังไงบ้างนะที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิดหลอกลวงนะคะเขาก็จะแบนของเราไปโดยอัตโนมัติค่ะ ข้อเก้าสุดท้ายนะคะเด็กๆสามารถอยู่ในคลิปได้นะกรณีที่เราห้อยตะกร้าสีเหลืองนะคะแต่มีข้อแม้ก็คือว่าต้องห้ามเด็กเข้ามาขายของไม่ว่าจะเป็นการพูดโปรโมชั่นหรือชักชวนให้คนมาซื้อของนะชักชวนเด็กเองหรือชักชวนผู้ปกครองอันนี้คือ TikTok เขาห้ามเด็ดขาดนะคะแล้วก็ที่ห้ามที่สุดก็คือว่าห้ามมีเด็กอยู่ในไลฟ์สดค่ะทุกคนหากมีเด็กอยู่ในนั้นนะคะอาจจะโดนแบน account หรือตะกร้าปลิวไปโดยไม่รู้ตัวนะคะอันนี้ทุกคนต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะเนื่องจากว่า TikTok เขาให้สิทธิกับเด็กนะคะในเรื่องของความเป็นส่วนตัวต่างๆเนาะคนที่อาจจะมีลูกหรือมีเด็กๆที่อยากเข้ามาร่วมเฟรมด้วยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะเพราะว่า กฎของ TikTok เนี่ยค่อนข้างเข้มนะคะ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับที่นี้ง่ายๆที่บีมาแชร์วันนี้ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ ขอให้ทุกคนมียอดขายเป็นแสนเป็นล้านเลยนะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดเทคนิคการตลาดดีๆอย่าลืมกด subscribe ช่องบีไว้นะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ